มุกดาหารผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดสะพานเชื่อมเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนดงหลวง มุกดาหาร ผู้ว่ามุกดาหารเปิดสะพานข้ามห้วยเลาเชื่อมเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนดงหลวง ศูนย์หนึ่ง สิบหก สิบแปด เวลา สิบนาฬิกาณบริเวณสะพานข้ามห้วยเลาบ้านห้วยเลาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร นายวรยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีเปิดสะพานข้ามห้วยเลาซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมเชื่อมโยงระหว่างบ้านห้วยเลาหมู่ที่ เจ็ด และบ้านหนองคองหมู่ที่ แปด ตำบลพังแดงสะพานแห่งนี้ใช้งบประมาณก่อสร้างจำนวนกว่า สี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการสัญจรของประชาชน รวมถึงการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรให้มีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่กว่า ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนจาก แปด หมู่บ้าน และยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวว่าสะพานแห่งนี้เป็นโครงการสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการสัญจรของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แต่ยังเป็นเส้นทางเชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้าการเกษตรและการท่องเที่ยวของอำเภอดงหลวงและจังหวัดมุกดาหารให้มีความคล่องตัวและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมุกดาหาร ทั้งนี้ได้รับการต้อนรับจากนายพิเชษฐ์ศรีมารุต นายอำเภอดงหลวงนายจิตรกรรมเชื้อคำฮดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงและนายนิสรทรงแสงฤทธิ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีภายหลังพิธีเปิดผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้นำขบวนนั่งรถข้ามสะพานเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นภาพประวัติศาสตร์ในการเปิดใช้งานสะพานห้วยเลาอย่างเป็นทางการท่ามกลางความปลื้มปิติและการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนในพื้นที่อีกด้วย วิลาสินีเจริญสุข มุกดาหาร
พิเศษนะครับโอกาสดีมากเลย